สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง After the Match นะครับประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับวันนี้ก็จะมา พูดคุยหลังเกมนะครับผมก็ แพ้คาบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะก็ตามสภาพเลยนะครับผมเชลซีก็เปิดบ้านแพ้เบรนท์ฟอร์ดไป ศูนย์ต่อสอง ทำให้ เบรนท์ฟอร์ดเป็นทีมแรกที่เลื่อนชั้นมาจากพรีเมียร์เลื่อนชั้นขึ้นมาพรีเมียร์ลีกแล้วก็ เก็บชัยชนะเหนือเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ได้สามปีติดเลยนะครับ อ่าก็เป็นทีมแรกเลยนะนะครับผมก็ยอมรับสภาพไปนะครับผม อ่าสิ่งที่เหมือนกันกับทุกๆฤดูกาลที่ผ่านมาก็คือ การเล่นสวนกลับที่เฉียบขาดของทางเบรนท์ฟอร์ดละกันต้องให้เครดิตเขานะแต่ว่า ไอ้ลูกซานเชสเนี่ยไอ้ลูกที่เราเสียประตูลูกที่สองท้ายเกมเลยนาที เก้าสิบบวกห้า เนี่ย เราอย่าไปโทษซานเชสนะครับ เราต้อง อ่า ให้รับผิดชอบ แชร์แชร์กันไปโดยเฉพาะเอียนแมสเซนนะครับผมที่ ไปเปิดโอกาสนะครับผมก็ คนไปรออยู่นอกกรอบเขตโทษมันกลายเป็นตัวเขาอะนะครับผมแทนที่จะทุกทีมมันน่าจะเป็นพวกไกเซโดพวกนี้ใช่ไหมเหมือนแต่ก่อนที่เชลซี อ่าใช้กองเต้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเวลาเล่นเกมเวลาคู่ต่อสู้สวนกลับอะไรประมาณเนี้ยแต่กลายเป็นว่าวันนี้เป็นเอียนแมสเซนแล้วก็ โดนทางเอมโบโมเขา ไอ้นี่ชนะลูกกลางอากาศไปแล้วก็ลากไปนะครับผม วิ่งคู่ก็ไปวิ่งคู่ไปกับนิวมอเปแล้วก็ คือ ซานเชสวิ่งกลับแล้วมันเกือบจะดีแล้วแหละแต่มันก็ทำอะไรไม่ได้ไงนะครับผมก็ส่งให้ มอเปเนี่ยส่งให้เอมโบโมยิงโล่งๆเข้าไปนะครับผมก็ปิด กล่องไปเลยนะครับผม ตอนนาที เก้าสิบบวกห้า รู้สึกจะทดแค่หกนาทีนะครับ ก็เลยทำให้แพ้ไป ส่วนลูกแรกที่เสียในช่วงครึ่งหลังเนี่ย เอ่อเราเสียสมาธิกันเองแล้วก็การประกบตัวอะไรต่างๆเราไม่ระมัดระวังกันเองนะครับก็ช่วยไม่ได้นะครับผมก็เสร็จทางเบรนท์ฟอร์ดเช่นเคยนะครับผมก็ จะว่าแพ้ทางไหมผมว่าไม่ใช่นะ มันอยู่ที่เรามากกว่าความเฉียบขาดของเราเอง เรากดเขาอยู่นานในครึ่งแรกนะครับเล่นดีด้วยนะ โอกาสลุ้นที่มันจ่าๆก็มีลูกยิงมาดูเอเก้ที่ยิงจาก ด้านข้างแล้วไปชนคานนะครับกับอีกลูกหนึ่งที่โคพาเมอร์เปิดไปนะครับผมแต่มาร์คคูคูเรย่ายิงด้วยขวาแล้วเบานะครับผมเข้าซอง อของผู้รักษาประตูเบรนท์ฟอร์ดไปอย่าง เฟเคนนะครับ ก็ตามนั้นแหละรูปเกมมันไม่ได้มีอะไรมาก เพราะผมพูดอยู่เสมอว่าฟุตบอลยุคสมัยใหม่เนี่ยยุคนี้เลยนะครับเน้นว่ายุคนี้ก็คือมันมีการเล่นอยู่สองแบบเท่านั้นครับ ก็คือ เกมรุกก็รุกจ๋าๆเลยเกมรับก็รับรอสวน แล้วแต่วิธีการเล่นของแต่ละทีมจะไปทำยังไงก็เรื่องของคุณ เกมรุกคุณก็ต้อง คุณก็ต้องไปหาไอเดียหาการเข้าทำที่ว่า เอ่อคุณเจอเกมรับเนี่ยเจอทีมเป็นรองและรับลึกอย่างเงี้ย รับกันแบบมีวินัย นะครับไม่ขาดสมาธิมุ่งมั่นอยู่กับฟุตบอลมุ่งมั่นอยู่ในเกมอ่ะสมาธิอยู่กับเกมตลอดอย่างเงี้ย คุณจะเจาะเกมรับเขายังไง เขาไม่เปิดไม่ใช่ว่าเขาไม่เปิดโอกาสในการเขาเผลอเลยหรือ ไม่เปิดสบช่องให้เราโจมตีหรือได้ทำประตูเขานะมันมีครับแต่อยู่ที่เราจะทำได้หรือเปล่าวันนี้เชลซีเล่นกันช้า ไป หนึ่งถึงสอง จังหวะตลอดเลย พอตัดบอลได้ปุ๊บมันเหมือนติดชึ่งดึงแล้วทำให้เบรนท์ฟอร์ดกลับไปอยู่ในไลน์กลับไปตั้งโซน ตั้งรับเชลซีเหมือนเดิม ได้เหมือนเดิมแบบตั้งโซนกันคุมพื้นที่กันในแดนตัวเองต่อต่อไปอะไรประมาณเนี้ยเวลาเชลซีตัดบอลได้ไม่มีการเปิดสวิตช์แบบเร็วๆนะครับผมให้กองหน้าเก็บบอลอะไรประมาณนี้นะครับผมมันไม่มีไอเดียแล้วมันสิ่งเซอร์ไพรส์ตอนก่อนเกมก็คือมูดิกกับเอนโซไม่ได้ลงทั้งคู่ไม่มีชื่ออีกต่างหาก นะครับ ก็น่าจะเจ็บอะนาธานกิสซิ่งเขาบอกมูดิกแค่ว่าเจ็บแต่เอนโซเนี่ยเหมือนกับว่ากล้ามเนื้อที่เขาสะสมมานานอะเล่นมาเรื่อยๆเล่นบ่อยเนี่ย มันล้า อ่ามันมีอาการเจ็บนะครับผมก็เลยไม่อยากเสี่ยงส่งลง นะครับประมาณนั้นนะ และทีนี้ ผมก็ขำแฟนบอลต่างประเทศที่เขาบอกว่าอะไรนะ ไม่ค่อยชอบการเปลี่ยนตัวของโปเชตติโน่นะครับ ผมจะบอกให้นะเว้ย ไอ้สำรองเนี่ย นะครับผมเดี๋ยวผมดูนิดนึงไอ้ตัวสำรองที่มันอยู่เนี่ย นะ มันมีใครบ้างอะไรผมไล่ชื่อให้ดูแล้วกันนะครับตัวสำรอง เปโตวิชโกครับ ไอ้บีชอะไรเนี่ยไม่แน่ใจว่าตำแหน่งไหนนะผม น่าจะเป็นดาวรุ่งอ่ะผมไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันกุสโตลิเจมแบ็กวิงแบ็กเล่นแบ็กขวาบาเดชิลเกเอ่อเซนเตอร์ เอียนแมสเซนอาจจะเล่นเกมลุกได้เอโกชุกวูกองกลางก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตัวลุกอยู่แล้วอเล็กมาตอสก็เล่นปีกได้มั้งนะครับผมแต่ก็ดาวรุ่งแล้วก็เดวิดวอชิงตัน ที่ลงมา อ่าแล้วคุณจะว่าไงอ่ะจะส่งใครลง มันไม่มีมูดิกอยู่ในมานั่งสำรองเราไม่มีอย่างเอ็นกุนคูอยู่ในตัวสำรองอย่างเงี้ยเราไม่มีชุกวูเมกาหรือไม่มีคนอื่นๆอ่ะ ที่มันแบบ อาจจะลงพลิกเกมได้อย่างโบย่าอย่างเงี้ย เราไม่มีไง ก็เลยแบบมันจะให้เปลี่ยนตัวใครลงมานะครับ ก็เลยบอกไม่ถูก วันนี้ก็เลยแบบเห็นใจโปเชตติโน่นะไม่ได้เห็นใจนักเตะเชลซีเท่าไหร่นะเพราะว่าคุณก็ได้รับมอบหมายแล้วแล้วก็ คุณก็ทำหน้าที่ของคุณได้ก็ได้แค่นี้นะครับผมมัน มันเห็นใจโปเชตติโน่ที่แบบตัว ตัวผู้เล่นมันไม่ได้แบบว่า มันมันมีนัดไหนบ้างที่เชลซีแบบ ได้ใช้นักแบบได้คือพอชได้ใช้นักเตะที่มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนช่วง pre-season อะไรประมาณเนี้ย นะครับผมแบบนักเตะอยู่พร้อมอยู่ครบอะไรอย่างเงี้ยอย่างลาเวียซื้อมาก็ไม่ได้ใช้อยู่เนี่ยเห็นไหมครับ คานี่ชูโอเมก้าฟอร์มกำลังดีในเกมเวสต์แฮมกลับเจ็บ โบย่าก็เพิ่งกลับมาจากการเจ็บ เอ ซี แอล มันก็ใช่ว่าจะอ่าจะจะดื้อดันดื้อดึงส่งลงเขาเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรแบบเนี้ยนะครับลีสเจมก็เพิ่งหายเจ็บกลับมาจะมา อ่าทำจังหวะกับเพื่อนมันก็เร็วเกินไปไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็เลยแบบ เห็นใจเขานะครับผมเวสลีย์โฟฟาน่าก็ไม่อยู่กองหลังนะแล้วก็เหมือนทางโรมาโน่เขาพูดว่าเชลซีจะมองหากองหลังคนใหม่ ก็ผมคิดว่าอยู่แล้วนะครับว่า คุณต้องเตรียมแผนไว้รองรับได้แล้วกองหลังเนี่ย เพราะว่าปีหน้าเราไม่ชัวร์ว่าเตียโกซิวาจะอยู่ต่อหรือเปล่า นะครับ บาเดชิลจะกลับมาเล่นดีไหมดีวายโควิลจะนิ่งขึ้นหรือเปล่าเรายังฝากผีฝากไข้ไม่ได้เราต้องหากองหลังที่มันเป็นตัวที่ฝากความหวังไม่ได้ เชลซีแฟนเชลซีมองเวลาส่งเขาลงตัวจริงเราสบายใจเยอะประมาณนั้นเลยเราไว้ใจเขาได้เราสบายใจกับเขาที่มีเขาอยู่ในสนาม นะครับกับอีกตำแหน่งหนึ่งผมว่าอย่ามองข้ามนะ ตำแหน่งริมเส้นหรืออะไรแบบเนี้ยเพราะผมมองว่าถ้าโปเชติโน่เห็นเกมนี้แล้วโคพาลเมอร์เล่นได้แบบ top class แบบนี้นะ ผมว่าอย่าเอาไปเล่นปีกเลย เสียเวลาครับมันเสียของมากเลยผมบอกเลยเล่นตรงกลางไปเลยครับ ให้โคพาลเมอร์เล่นเหมือนรับบทบาทเป็นฮวนมาต้าไปเลยก็ได้หรือรับบทบาทเป็นเควินเดอร์บอยเหมือนแมนซิตี้เป็นตัวที่แบบสร้างสรรค์น่ะ ตัวตัวนักเตะเองไม่ได้จำเป็นว่าเอ้ยกูต้อง fix ว่าเออเป็นตำแหน่งปีกเว้ยไม่ใช่ครับ คือเล่นตรงกลางแหละแต่การเคลื่อนที่เข้าใจไหมครับการเคลื่อนที่ เขาจะไปริมเส้นแล้วเปิดเฮนเดอร์บอยไหม เขาจะอยู่โยอยู่ทางฝั่งเพื่อนที่ครองบอลอยู่แล้วก็หาจังหวะที่เปิดบอลที่มันแบบ killer pass โค้งเข้าไป ลูกที่อันตรายที่กองหลังไม่ชอบอ่ะ การ cross จากด้านข้างจากด้านข้างนั่นแหละ ที่กองหลังมันไม่ชอบอ่ะ นะครับ นั่นแหละคือตำแหน่งผมมองว่าสำคัญสำคัญเลยคืออยู่ตรงนี้นะ คือตัวสร้างสรรค์เลยนะครับตัวสร้างสรรค์เรามีและทีนี้ ซัมเมอร์เนี่ยคุณจะคุณต้องทุ่มสักทีนึงจิ้มเลยเอากองหน้าที่มันแบบดีๆไปเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคุณดอกจันไว้นะถ้าคุณไม่ไว้ใจทั้งโบย่าแล้วก็นิโคลาแจ็กสัน นิโคลาแจ็กสันเนี่ยครึ่งหลังผมลงมาเนี่ยผมมองว่าเฮ้ยเขาแปลกไปเขาทำไมไม่ค่อยมีส่วนร่วมเลยวะแล้วแบบคล้ายๆแบบ เอ่อ เล่นเหมือนกับแบบว่า ไม่ค่อยมีจังหวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็แบบคล้ายๆแบบจิตใจไม่ค่อยดี กลายเป็นว่าผมไปไถ Twitter ดู นะครับในช่วงพักครึ่งนะจบครึ่งแรกแล้วพักครึ่ง ถ้าจำผิดยังไงขออภัยแล้วกันนะเท่าที่ผมอ่านได้ผ่านผ่านตาผ่านผ่านตามมาเนี่ย เขาบอกว่า มีแฟนบอลคนหนึ่งนะครับตะโกนบอกเฮ้ยทำไมมึงไม่ยิงประตูวะอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมบอกนิโคลัสแจ็กสันอ่ะทำไมยูไม่ยิงประตูเลย ทำไมไม่ทำประตูนิโคลัสแจ็กสันเหมือนสวนกลับมาประมาณว่าแบบเงียบๆซะอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมคือแบบ เหมือนโดนแฟนเชลซีแบบ ต่อว่าอะไรประมาณนั้นนะครับผม แล้วเขาเพิ่งอายุน้อยด้วย นะครับตามจริงอ่ะตามระเบียบตามมารยาทหรือถ้าคุณคิดนิดนึงนะในการอยู่สนามแฟนบอลน่ะ มันไม่ควรจะไปพูดครับ หน้าที่คุณส่งเสียงเชียร์ไปดิทำไมสแตมฟอร์ดบริดจ์วันนี้รู้สึกเงียบๆไงก็ไม่รู้ นะครับ ไม่ไม่ค่อยมีเสียงเชียร์อะไรเลย การกระตุ้นทีมไม่ค่อยมีเลย นะครับ นั่นแหละ แล้วพอ line up โผล่มาเนี่ยโอ้โหเบรนท์ฟอร์ดมันตั้งใจมาตั้งรับจริงๆอ่ะ นะครับมันตั้งใจเลยอ่ะ แล้วรอสวน ผมพูดเสมอครับบอลยุคนี้เป็นอย่างนี้หมด ทีมที่เล่นยากคือเกมรับ เกมรับนี่มีสมาธิตลอดและก็ มีความ เฉียบขาดในการตัดเกมแล้วสวนกลับ ทำแล้วทำได้ไงประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดสถิติให้ดูในการยิงของเบรนท์ฟอร์ดว่ายิงเขายิงไปเท่าไหร่ เข้ากรอบเท่าไหร่ส่วนเชลซียิงเท่าไหร่เข้ากรอบเท่าไหร่ ค่อยไปว่ากันในช่วงท้ายนะครับ เอ่อก็ตามนั้นนะครับผมคือครึ่งแรกเนี่ยจ่าๆก็อย่างที่บอกสองลูกนั่นแหละนะครับที่โคพาลเมอร์เปิดไปคูคูเรยายิงแล้วก็มาดูเอเก้ยิงชนคานนะครับผมแล้วก็มันมีจังหวะบางจังหวะที่แบบโคพาลเมอร์จ่ายบอลอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมวันนี้ลงมารับหน้าที่เยอะมากมองคือสังเกตได้เลยว่าแบบตัวนักเตะมองรอบสนามเลยครับว่าจะจ่ายใครจะยังไงอะไรยังไงทำต่อทำอะไรต่อไปยังไง นะครับผมสำหรับโคพาลเมอร์เห็นใจเขามากเลยนะครับผมแล้วก็ มันต้องมีคนมาเล่นร่วมกับเขาจริงๆอ่ะ มันเหมือนยุคสมัยที่ตอนนั้นที่เชลซีมีฮวนมาต้าออสการ์อาซาอะไรประมาณนี้เห็นไหมเออมันเหมือนยุคสมัยนั้นอ่ะที่แบบโคพาลเมอร์เป็นคล้ายๆเป็นเหมือนมาต้าที่แบบทำเกมเปิดบอลเก่งๆจ่ายบอล key pass เยอะๆจ่ายบอลทะลุช่องเป็น killer pass เยอะๆอะไรประมาณนี้เออเล่นประมาณแล้วก็มันก็ต้องมีตัวทะลุทะลวงที่มันแบบเอเดนอาซาใช่ไหมแล้วก็ออสการ์อะไรประมาณนั้นนะครับผมต้องมีคนมาเล่นร่วมกันไอ้ตำแหน่งผมบอกแล้วไง เนี่ยสถิติต่างๆโอ้โหคอนเนอร์กาลาเกอร์มีข่าวจะต่อแบบพูดคุยเรื่องสัญญาอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ผมก็เลยคิดอ่ะคือแบบผมไม่ค่อยดูนะผมพูดตามตรงสารภาพตรงว่า เกมที่แบบคอนเนอร์กาลาเกอร์เขาลงแล้วเจอทีมใหญ่อะไรประมาณเนี้ยเจอทีมแบบ ที่มันแบบ เปิดพื้นที่ให้เราเล่นอ่ะ ผมไม่ค่อยไม่ค่อยชัวร์ว่าแบบมันจะพิสูจน์เขาจริงๆแต่ไอเกมที่พิสูจน์เขาอ่ะมันต้องเกมแบบเนี้ย เออว่าคุณจะดึงความพิเศษออกมาไหมมันจะมีความพิเศษที่ ทำให้ทีมแล้วทำให้ช่วยทีมแล้วเก็บชัยชนะได้หรือเก็บผลการแข่งขันที่มันดีขึ้นอะไรประมาณเนี้ยเออผมดูตรงนั้นเลยแล้ววันนี้มันขาดเอนโซมันไม่มีคนตัวป้อนบอลอีกคนหนึ่งที่แบบเล่นเหมือนแบบ จ่ายบอลแนวลึก นะครับผมแบบ คือตัวที่จ่ายแนวบนก็คือโคพาวเมอร์แต่ตัวตัวนักไอตัวนักเตะที่แบบมันจ่ายบอลจากแนวลึกอะจากแดนหลังอะ อ่า link up จากแดนหลังมาตรงกลางแล้วตัวเองเปิดขึ้นไปสู่เกมรุกอะ มันขาดตัวนี้ไป มันก็เป็นแบบ เหมือนตื้อๆไปอะไกเซโดก็ไม่รู้จะจ่ายยังไงอะไรไงไหม มันเชลซีในช่วงครึ่งแรกกับครึ่งหลังที่แบบก่อนจะโดนประตูนำอ่ะ มันก็เลี้ยงวนกันอยู่อย่างนั้นอ่ะโยกซ้ายทีโยกขวาทีจ่ายมาตรงกลางไปทางซ้ายไปทางซ้ายไปทางขวาคือโคพาวเมอร์กับมองซ้ายมองขวาจะจ่ายใครมันก็จ่ายใครไม่ได้อะไรเงี้ยมันก็โล่ง พอโล่งตรงคูคูเรย่าสมมุตินะครับส่วนคูเรย่าปุ๊บมันไม่รู้จะไปต่อยังไงมันไม่มีใครมารับบอลจากเขาข้างหน้า นะครับเซอร์ลิงมันก็หุบไปข้างในเฉยแล้วประมาณเนี้ย ก็คือสถานการณ์เวลาโดยเฉพาะครึ่งหลังชัดเจนมากในตอนที่ตามหลังไปแล้ว หนึ่งศูนย์ อ่ะชัดเจนมากเลยตรงที่ว่าไม่ว่าจะฝั่งขวาจะส่งลีสเจมมาหรือฝั่งซ้ายพวกคูคูเรย่าหรือ ลาฮิมสเตอร์ลิงเนี่ยมันจะโดนนักเตะของเบรนท์ฟอร์ดประกบ สองคนตลอดเลยแบบมันจะมีตัวที่มากกว่าเราอ่ะเข้าใจใช่ไหมคือแบบอ่ะมีคนประกบคูคูเรย่าใช่ไหมมันจะมีตัวมาซ้อนอีกคนนึง นะครับส่วนเชลซีทำอะไรมันก็ยืนตื้อยืนบื้อกันอยู่ตรงตำแหน่งเดิมๆอ่ะ ไม่มีการขยับไม่มีการเคลื่อนที่พอขยับก็ไม่จ่ายอะไรแบบเนี้ย เหมือนแบบดึงจังหวะตลอดเลยอ่ะมันช้าไปหมดนะผมการเคลื่อนที่อะไรต่างๆช้าหมด ถ้าการจะเจาะทีมแบบเนี้ยมันต้องเล่นบอลเร็วนะ เออ ดีนะเมื่อเมื่อคืนวานอ่ะวันศุกร์อ่ะที่สเปอร์เล่นกับคริสตัลพาเลซผมนั่งดูอยู่ คือครึ่งหลังมันตื้อๆตันๆอย่างนี้แหละแต่เอ้ยครึ่งแรกขออภัยครึ่งแรกมันตื้อๆตันๆอย่างนี้แต่ครึ่งหลังอ่ะสเปอร์เขาไปปรับแท็กติกแบบ ไล่บอล จ่ายแบบ คือสิ่งที่น่ากลัวสเปอร์นะเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใน before the match สัปดาห์หน้าครับคือแบบเนี่ยที่จะเจอหลังจากเนี่ยเล่นกับแบล็กเบิร์นกลางสัปดาห์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเจอกับสเปอร์ช่วงสุดสัปดาห์ที่ที่จะถึงเนี่ยนะครับเราไม่ว่ากัน ผมนั่งดู ดูแล้วคุ้มอ่ะว่าเออสเปอร์เขาเล่นกันยังไงสเปอร์เล่นแบบไหน แล้วเข้าใจหัวใจของ อังเก้ ปาเตสโกกูอะไรชื่ออ่านประมาณนี้หรือเปล่าไม่รู้นะโค้ชของเขาอะว่าปรัชญาหรือวิธีการเล่นของเขาหัวใจของเขาคืออะไร เดี๋ยวค่อยมาว่ากันเดี๋ยวผมจะ อ่าทบทวนดูอีกทีนึงอ่ะเออนั่นแหละแล้วเรามาว่ากันว่าสเปอร์เขาเล่นยังไง แต่อย่างหนึ่งที่จะบอกก็คือสเปอร์เขาจะเล่นแบบบอลไม่คิดอะไรมากเออ เพื่อนขยับจ่ายเลยเพื่อนขยับจ่ายเพื่อนขยับจ่ายแต่การขยับการเคลื่อนที่ของเขาคือฉลาดนะไม่ใช่เคลื่อนที่มั่วซั่วอะไรอย่างนี้นะแบบมั่วๆอะไรเงี้ยเคลื่อนที่ตัวเองตอนแรกอยู่ในพื้นที่ได้เปรียบเสือกวิ่งไปในพื้นที่ที่ตัวเองเสียเปรียบอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ครับ มันเคลื่อนที่ไปก็ เป็นพื้นที่ที่แบบได้เปรียบอ่ะเออแล้วเพื่อนจ่ายทันทีไม่ต้องคิดเลยนะเออจ่ายอย่างลูกที่ซองฮึนมินยิงฝัง สองศูนย์ อ่ะ ก่อนที่จะโดนตีไข่แตก สองหนึ่ง สองศูนย์ อ่ะลูกเนี่ย อ่าเบรนแดนจอห์นสันใช่ไหมที่ซื้อมาใหม่ของสเปอร์ที่ดึงมาจากทาง อ่านอตติงแฮมฟอเรสต์อ่ะ เล่นบอลกับเจมส์แมดิสันเล่นกับจังหวะต่อจังหวะเลยมงคืนปุ๊บ อ่าเจมส์แมดิสันเลี้ยงเลี้ยงเข้าไปแล้วก็จ่ายเลยคือเบรนอ่าเบรนดอนจอห์นสันวิ่งอ้อม แล้วเจมส์แมดิสันใช่ไหมแบบจ่ายเลยอ่ะจ่ายแล้วเบรนดอนจอห์นสัน แอบอินเข้ามาให้กับ ซอนฮึนมินที่รออยู่แล้วอ่ะเพราะมันเหมือนซ้อมแล้วรู้อยู่แล้วว่าซอนฮึนมินอยู่ตรงนั้นอ่ะจ่ายเข้ามาปุ๊บยิงได้เลย ถ้าเป็นเชลซีอ่ะ ได้บอลปุ๊บมันจะดึงจังหวะนิดนึงอ่ะประมาณนี้แบบเฮ้ยเพื่อนกูอยู่ไหนวะต้องมองก่อน คือเหมือนกับว่าเล่นกันมาเหมือนกับแบบ ยังไม่ค่อยรู้ใจกันเลยอ่ะ นะครับ แบบสามารถที่แบบหลับตาแล้วรู้ทันทีว่าเพื่อนอยู่ตรงนี้แน่ๆคือคนนี้ได้บอลปุ๊บคือไอตัวที่เหลือนะตัวที่จะรับบอลต่อจาก อ่าผู้เล่น A อ่ะสมมติยกตัวอย่างผู้เล่น A ผู้เล่น B ผู้เล่น C ผู้เล่น D มันต้องเคลื่อนที่ หาช่อง แล้วก็ ตัวที่ไม่ได้อยู่ในโฟกัสที่จะจ่ายบอลมันก็ต้องเคลื่อนที่ด้วยเพื่อลากตัวประกบหรือทำให้คู่แข่งสับสนในในตำแหน่งหรือพื้นที่ต่างๆที่จะรับผิดชอบของเขาอ่ะเออมันต้องอย่างนั้นอ่ะ แต่เชลซีไม่ครับ มันก็ยืนกันแล้วก็ติดชึ่งกันอยู่อย่างนั้นอ่ะ มันจะไปได้ประตูยังไงอ่ะ นะครับผมรอลูกจ่าย key pass ของโคพาเมอร์พอ ครึ่งหลังเขาก็จับโคพาเมอร์จับตายไปเลยหรือทำให้โคพาเมอร์เล่นไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่อันตรายอ่ะ เปิดบอลเข้าไปยังไงมันก็ไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย เพราะเบรนท์ฟอร์ดยืนในอยู่ในกรอบเขตโทษกันเต็มไปหมด นะครับ นี่คือข้อเสีย ผมถึงบอกไงว่าเกม เกมหลังจากนี้ที่ใครๆบอกว่าเกมเชลซีหลังจากนี้ห้านัดเป็นนัดนรกเลยแบบ งานหนักหิน ผมว่านะ มันจะออกทรงเหมือนตอนเจอลิเวอร์พูลเจออ่าอาร์เซนอล ประมาณนั้นเลยครับทีมที่เป็นแบบคล้ายๆคล้ายๆแบบเหลื่อมเชลซีนิดนึงด้วยฟอร์มอ่ะ มันจะบุกใส่แล้วเปิดพื้นที่ให้เราได้เล่นให้มีพื้นที่เราได้โจมตี แต่ถ้าทีมที่เขาเหมือนกับว่าทีมชื่อชั้นเป็นรองเชลซีแล้วมาเยือนสแตมฟอร์ดบริดจ์ด้วยเขาต้องลงลงเล่นเกมรับอยู่แล้วรับแล้วรอสวนเชลซีไม่ชอบจุดนี้ ดังนั้นห้านัดนะครับผม ห้าหก นัดที่จะเจอทั้งอ่าสเปอร์แมนซิตี้นิวคาสเซิลไบรตันแมนยูผมกลัวแมนยูที่สุด ทีมอื่นไม่ค่อยกลัว ผมกลัวแมนยูที่สุด เพราะว่าแมนยูมันมี ความอันตรายคือเล่นเกมสวนกลับถึงแม้ตอนนี้แมนยูจะไม่ค่อยจะฟอร์มไม่ค่อยดีก็ตามแต่เขาชนะไงเห็นไหมเออแต่เขาทำแบบผลงานได้ดีไงเห็นไหมนะครับผมแต่ ด้วยเดี๋ยวฟอร์มกระท่อนกระแท่นของเขาไงแต่จุดเด่นของแมนยูก็คือความเร็วและการสวนกลับนั่นแหละเชลซีไม่ชอบแต่ถ้าเจออย่างแมนซิตี้เงี้ย เราอาจจะชนะลำบากตรงที่ว่าแมนซิตี้มันได้บอลการเข้าทำอะไรเขาเฉียบขาด แต่เจอสเปอร์เนี่ย เนี่ยสำคัญครับสเปอร์เนี่ยเล่นบอลเร็วให้แล้วไปให้แล้วไป ไม่คิดเยอะครับ อืม มันทำให้คู่แข่งไม่ได้ทันตั้งตัวในการตั้งรับ ส่วนเชลซีเนี่ย พอได้บอลจะสวนกลับเห็นไหมครับเบรนท์ฟอร์ดบีบแล้วก็ค่อยๆค่อยๆถอยร่นถอยร่นแล้วก็ไปตั้งรับในโซนแดนตัวเองปล่อยให้เชลซีเลี้ยงขึ้นมาอ่ะเลี้ยงมาสิ แต่กูยืนกันอยู่สองชั้นนะเนี่ยกูจะจ่อยังไงยืนกันอยู่สิบคนอย่างเงี้ย กูจะจ่อยังไงผู้เล่น outfield นะสิบคนอ่ะจะจ่อยังไงผมถามแค่เนี้ย เปิดคอร์สเสาไกลใครรออยู่อ่ะผมถามหน่อยเซอร์ลิงกับคูเรย่าเติมเข้าไปอ่ะมันก็ไม่มีใช่ไหม นะครับก็เลยแบบ เอ่อมันค่อนข้างที่จะอธิบายลำบากจริงๆว่า จะไปแก้กันยังไง สำหรับเชลซีมันต้องแบบ มันต้องมีเชลซีชุดสิบเอ็ดตัวจริงที่แบบนักเตะพร้อมทุกคนแล้วไม่มีใครเจ็บเลยอ่ะ แล้วก็ลงสนามแล้วก็เล่นร่วมกันอะไรประมาณนี้มันถึงจะ work มากกว่านะครับถ้าแบบ ถ้ายังอย่างเงี้ยเดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวก่อนเกมเดี๋ยวคนนู้นเจ็บเดี๋ยวคนนี้เจ็บเดี๋ยวเจ็บอ่อนๆแอดคนนู้นเป็นไข้อะไรแบบเนี้ย ลงสนามไม่ได้อีกอ้าว ก็ต้องเปลี่ยนการเล่นใหม่อีก นะครับ มันก็เราก็ต้องทนสภาพแบบนี้ไปต่อผมบอกตามตรงนะครับตามนั้นเลยนะครับผม อ่ะไปดูรายชื่อที่ โปเชติโน่ส่งลงมานะก็เนี่ยผู้สาวตัวเป็นโรเบิร์ตซานเชสก็ผมบอกแล้วตั้งแต่ต้นคลิปผมไม่ตำหนิเขา ด้วยสถานการณ์ ไม่ตำหนิแล้วลูกที่เสียลูกแรกมันก็จนปัญญาเขาอยู่แล้วจะไปไอ้งั้นได้ไงโหม่งจอๆแบบนั้นนะครับผมสลับพินนอก นะครับผมโหม่งจอๆอย่างนั้นอ่ะ มันเลยมาหมดนะครับผมเลยดีซาซี่มาถึง เลยดีซาซี่ก็มาถึงพินนอกอ่ะเออแบบการคุมตัวอะไรต่างๆนะครับผม ก็นั่นแหละตามนั้นเสียประตูแรกลูกสองมันคือมันยังไงแพ้มันก็คือแพ้หนึ่งศูนย์ก็คือสองศูนย์กับหนึ่งศูนย์ก็ไม่ต่างกันยังก็แพ้อยู่ดีก็เลยแบบขึ้นมาลุ้นลูกเตะมุมนะผมก็แต่ว่าก็โดนอย่างที่เห็นครับโดนทางเอโบโมตัดไปได้เอาชนะดวลกลางอากาศเอียนแมสเซนได้แล้วก็ ส่งให้โมเปโฉบไปยิงนะครับผมคือโมเปส่งให้โมเปแล้วแบบโรเบิร์ตซันเชสวิ่งมาจะทันอยู่มันก็ทันแหละแต่แบบว่ามันไม่กล้าทำฟาวล์ไงเหมือนมัน professional foul แบบไม่กล้าทำอะไรมากมายขนาดนั้นแล้วก็โมเปก็ส่งให้เอโบโมยิงเข้าไปฝัง สองศูนย์ นะครับผมทำให้พอลูกไปซุกก้นตะข่ายปุ๊บแฟนบอลเชลซีส่วนใหญ่ผมเดินทยอยออกจากสนามไปเลยนะครับผมก็ตามนั้นครับก็อ่าตรงกลางครับกาลาเกอร์กับไกเซโด เตอร์ลิงพาวเมอร์มาดูเอเก้แล้วก็นิโคลัสแจ็กสันนะครับผมแล้วก็เคซุสเปเรสนะผู้ช่วยของพอสโดนใบแดงไปด้วยนะนะครับผมนะก็ประมาณนี้ก็ใบเหลืองก็คนเดียวครับไกเซโดนะที่เชลซีโดนนะครับประมาณนี้นะสำหรับรายชื่อสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงส่วนตัวสำรองนะครับผมก็เอาลิสเจมแทนดีซาซี่แล้วก็เอียนแมสเซนแทนมาดูเอเก้นะครับแล้วก็ อูโกชุกวูนะครับแทนไกเซโดแล้วก็เดวิดวอชิงตันนะเจ้าหนูวัยสิบแปดปีนะกองหน้าบราซิลเนี่ยก็ลงมาแทนมาร์คคูคูเรยาพอเปลี่ยนตัวแบบนี้ก็เหมือนเอาเอียนแมสเซนไปเล่นแบ็กซ้ายนะครับผมแล้วก็เดวิดวอชิงตันก็ยืนหน้าไปอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วก็เหมือน ก็เล่นแบบ อ่า เล่นประมาณว่าแบบ อ่าตอนแรกนะเท่าที่เห็นนะพอตอนส่งลงมาเปลี่ยนตัวอะไรเงี้ยก็เดวิดวอชิงตันก็อยู่หน้านะผมก็มีมีจังหวะที่เล่นลุ้นที่อ่าสเตอร์ลิงตบเข้ามาตรงกลางแล้วพาวเมอร์ยิงแป๊กอ่ะ แล้วเดวิดวอชิงตันมันชาร์จไม่โดนนะผมมันยังไงก็ไม่ถึงอ่ะมันมันไกลเข้าไปอ่ะนะผมก็นะได้ลุ้นนั่นแหละครึ่งหลังก็ประมาณเนี้ยนะผม นะสลับรายชื่อตัวจริงตัวสำรองนะประมาณนี้แล้วกันไปดูสถิตินะครับดูครองบอล หกสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ยิงทั้งหมดสิบเจ็ดครั้ง ฟังไม่ผิดครับ ยิงทั้งหมดสิบเจ็ดครั้งเข้ากรอบแค่สอง คุณคิดเอาดิโดยเฉพาะครึ่งหลังเชลซียิงไม่ตรงกรอบเลยนะครับผู้บรรยายเขาพูด ครึ่งหลังเชลซียิงไม่ตรงกรอบเลย นะครับ แทบจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ยิงด้วย drop จะกว่าจะครึ่งแรกอีกครึ่งแรกยังพอมีโอกาสไง แต่ทำไม่ได้ นะครับผมสัมผัสบอลไปเก้าร้อยยี่สิบเอ็ดครั้งผ่านบอลไปเจ็ดร้อยสามสิบครั้ง คุณดูเตะมุมครับสิบครั้งเราไม่ใช้ประโยชน์อะไรตรงนั้นเลย ไม่ใช้ ประโยชน์ของลูกเตะมุมเลยเห็นไหม ลูกเซตพีซอ่ะ นะครับ เห็นไหม เบรนท์ฟอร์ดครั้งเดียวคอนเนอร์ เคลียร์บอลไปสามสิบห้าครั้งอะดูดิ นะครับ เชลซีฟาวไปก็เสียฟาวไปสิบสองครั้งนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสถิติทั้งหมดเห็นไหม ผมพูดเห็นไหมดูสถิติดิ อึ้งไหมล่ะครับ อึ้งเลยอ่ะ สิบเจ็ดครั้งเข้ากรอบสองแต่เบรนท์ฟอร์ดยิงเจ็ดเข้าห้า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับที่ได้ประตูอ่ะ ยิงแบบโอกาสได้ลุ้นเข้าเข้ากรอบอ่ะเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ เออ ส่วนเชลซีไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยมันไม่ถึง ยี่สิบ ด้วย แค่สองครั้งอ่ะจากสิบเจ็ด คือแบบ อืม มันพูดลำบากครับ ตอนเนี้ยคือเชลซีถ้าจะพิสูจน์ตัวเองนะ มันต้องเกมอย่างนี้เลยครับเนี่ยเนี่ยเจอทีมอย่างเงี้ย พอพ้นจากห้าเกมอันตรายไปแล้วเดี๋ยวไปเจอไอ้พวกแบบพาเลทใช่ไหมวูฟอะไรเงี้ยเนี่ยมันต้องเจอทีมอย่างนั้นนะครับ ทีมที่ตั้งรับลึก ตัดบอลได้สวนกลับนั่นแหละเชลซีต้องเจออย่างนั้นอะ ถ้าเชลซียังผ่านกำแพงตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันก็ไม่ถือว่าพัฒนานะ เออยังไม่ progress ที่ไปไกลขนาดนั้นยังห่างไกลอีกเรื่อยๆเลย ตอนแรกที่เล่นกับอาร์เซนอลสามเกมก่อนหน้าเนี่ย เหมือนเราก้าวบันไดไปห้าและไปหกแล้ว พอแพ้เบรนท์ฟอร์ดมันถอยลงมากลับมาอยู่สามอีกแล้วสมมติบันไดมีสิบขั้นอ่ะ ถอยลงมาบันไดที่สามอย่างเงี้ย ถอยกลับมาอีกแล้ว เกมกับแบล็กเบิร์นมันไม่มีข้อแก้ตัวไม่มีข้ออ้างอะไรทั้งนั้นคุณต้องชนะสถานเดียวและเล่นในบ้านด้วย ตอนนี้บ้านของเชลซีเป็นคำแสลงไปแล้วอ่ะ ของเชลซีเองนะ แล้วมีการแซวด้วยนะว่าเอ้ย ที่เล่นได้แบบเนี้ยเพราะว่าเจ้าของทีมจะสร้างสนามที่อื่นที่เออร์คอร์ดไม่สร้างที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ดังนั้นสแตมฟอร์ดบริดจ์ ไม่ขลังอีกต่อไป คู่ต่อสู้ไม่กลัวแล้วมันก็เหมือนว่าเชลซีไม่ได้เล่นในบ้านตัวเองงั้นเลยอ่ะ พูดกันอะนะครับ เออสนุกปากกันมากเลยครับแฟนบอลต่างประเทศนะครับเขาแซวกันอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ เกมนี้นะก็คือวันนี้โดดเด่นที่สุดก็คือโคพาลเมอร์ทำทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งเปิดบอลทั้งจ่ายบอลทั้งการเล่นจังหวะในเกมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเปิดคอสเข้าไปแม่นด้วยจ่ายบอลแม่นอะไรอย่างเงี้ย ก็คนเดียวครับที่เด่นที่สุดนอกนั้นมันต่ำกว่ามาตรฐานหมด ไม่มีใครที่แบบว่า โดดเด่นขึ้นมาขนาดนั้นคอนเนอร์กาลาเกอร์นี่แหละเกมของคุณนี่แหละเกมของนายที่จะพิสูจน์ว่าคุณมีพิเศษอะไรหรือเปล่า พอเขาอยู่ทีมใหญ่อ่ะมันต้องมีอะไรพิเศษครับ แต่คุณอยู่อย่างพาเลซหรือทีมกลางๆเงี้ย ไม่จำเป็นต้องพิเศษก็ได้ครับ แต่คุณอยู่ทีมใหญ่อย่างเชลซีไงมันต้องมีความพิเศษบ้างครับ ที่จะสามารถช่วยทีมแล้ว ผ่านพ้นความพ่ายแพ้ไปได้ แต่กลายเป็นว่ามันทำอะไรไม่ได้เลย นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับช่วง AfterTheMatch ค่อยว่ากันนะเกมคาราบาวยังดีนะมีกลางสัปดาห์ให้ไม่งั้นล่ะเฟลกันยาวนะครับแต่นี้น่าจะคืนวันพุธนะครับผมนะที่จะเจอกับแบล็กเบิร์นในบอลคาราบาวครับนะครับยังไงก็ ติดตามแล้วกันเดี๋ยว Before the Match ก็คงจะวันอังคาร นะครับผมนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับช่วง After the Match เกม เบรนท์ฟอร์ดกับเชลซีนะยังไงก่อนจากไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดไลค์กันเยอะนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจกับสำหรับวันนี้ในเกม ในช่วง After the Match เกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีเปิดบ้านแพ้ เบรนท์ฟอร์ดไปศูนย์ต่อสองก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ